สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในโรงบอนนะคะฝนตก ก็คงทำงานอยู่ ในตู้อบหรือโรงบอนนะคะฝนตก ก็คงจะไปนั่งผ่าหัวบอนไม่ได้มาดู ลูกไม้ที่เราผ่าชิ้นไว้นะคะในกระถาง4 นิ้วหลังจากผ่าชิ้นในตลับอบที่เราอบนะพอมันงอกแล้วเราก็มาลงกระถาง4 นิ้วอีกทีนึงแล้วก็จะไปแยก แต่ละต้นลง4 นิ้วอีกทีนึงหลายขั้นตอนเนาะแต่เรารู้สึกว่าทำด้วยวิธีนี้มันไม้มันจะโตไวนะคะตัวนี้ที่เราจะไปแยกเพราะว่าเขาสูงมากแล้วแล้วก็เบียดกันนะ เบียดกันแล้วก็ เขาจะได้แสงไม่พอ นะก็ต้องไปเอาย้ายลง4กระถาง4 นิ้ว ชื่อว่าต้นนี้ชื่อว่าพยัคฆ์เมฆา ก็ลืมไปแล้วแหละว่าหน้าไม้ตอนโตเขาแม่เขาเป็นยังไง ไม่เห็นแต่ป้ายชื่อ แม่เขาก็คงจะเป็นจอมทีนี้เราเก็บไม้ไว้แม่พันธุ์เขามันก็ค่อนข้างจะเยอะหลายตัว แล้วก็กว่าจะวนมา อีกรอบหนึ่งที่จะมาผ่าเขา ก็นาน2 เดือน 3 เดือนนะเนาะเราก็ลืมหน้าไม้เข้าไปแล้วล่ะนอกจากว่าเราจะเดินไปแล้วก็ไปเปิดตู้เจอเขาก็จะอ๋อนี่เหรอพยัคฆ์เมฆา นะคะตัวนี้ได้มา นานแล้วแหละ มีชื่อว่าพยัคฆ์เมฆา ก็ไปเสิร์ชหาดูก็ ไม่ค่อยเห็นมีลงเท่าไหร่นะ พยัคฆ์เมฆา วันนี้จะทำการแยกเนาะ เนี่ยได้มานานแล้วแหละ นะราคาที่ได้มาต้นตอนนั้นเลี้ยงแบบ เลี้ยงต้อยนะ เลี้ยงต้อยตั้งแต่เด็กๆซื้อมาเด็กๆประมาณ5 ใบอ่ะประมาณ5 ใบแต่ว่าฟังชื่อเขาเห็นชื่อแล้วก็ชื่นชอบรู้ลักษณะแล้วน่าจะเป็นไม้โทนสีเข้มๆเนาะขอวางก่อนนะคะเพราะว่า กล้องมันไม่ซูมแล้วมันจะนิ่งทำให้เพื่อนที่ดูนะเกิดอาการลายตานะ แต่ดูแล้วน่าจะสวยนะพยัคฆ์เมฆานะคะ ก็ ติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะถ้ายัง อยู่ในช่องด้วยกันอยู่แล้วก็จะเห็นหน้าไม้ตอนโตอีกทีนึง อันนี้ถ้าแยกลงไปตอนนี้ก็น่าจะประมาณอีกสัก2 อาทิตย์ถึงจะพร้อมปล่อยนะคะแต่ว่าจะขอเก็บไว้ทำขยายพันธุ์ต่อสักต้น2 ต้น ในกระถางนี้น่าจะมีประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 ต้นนะ ประมาณ8 ต้น สามารถจองได้นะคะ ค่ะ พยัคฆ์เมฆานะคะชื่อเขาเดี๋ยวไปดูต้นอื่น อีกนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่อีกต้นหนึ่งที่จะแยกนะคะนารายณ์ พระนารายณ์นะโตไวอยู่ อันนี้ก็จะแยกนะคะวันนี้ ก็ถ้าให้แข็งแรงดีๆ ก็น่าจะเป็นเดือนนะแต่ว่าถ้าพร้อมปล่อยได้ก็2 อาทิตย์ น่าจะโตแล้วเริ่มกัดสีแดงนั่นแหละ2 อาทิตย์ แต่ว่าทางที่ดี เอาไปแล้วแบบปลอดภัยก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งประมาณ3 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้พระนารายณ์ก็จะแยกนะ ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย อันนี้อนินวดีเป็นไม้เก่าโบราณอนินวดีนะคะอนินวดีก็ได้ไม่กี่ต้นนะ5-6 ต้นอนินวดี อนินวดีชื่อเขา เราก็พยายามเรียกชื่อเขาอนินวดีนี่เป็นไม้เพิ่งผ่ามีดแรกนะคะ พูดเหมือนกรีดยางเลยเนาะ ส่วนต้นนี้ชื่อว่า อะไรนะขอดูป้ายหน่อย เทพอะไรนะเทพคีรี เทพอมรินทร์ ตัวนี้เทพอมรินทร์นะ ก็เยอะเป็นไม้ดูลักษณะไม้น่าจะเป็นไม้ทรงพุ่ม เตี้ยไม่สูงนะเนี่ยใบกลม เทพอมรินทร์พุ่มใบมนใบมน บอนใบกลมนะ นี้มีหลายต้นอยู่นะ เทพอมรินทร์นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อว่า อะไรเอ่ย ไก่ศิลาสวรรค์ ตัวนี้ไก่ศิลาสวรรค์นะคะ ในนี้ไก่ศิลาสวรรค์แต่ตัวนี้หน้ามาแปลกๆไม่เหมือนเพื่อนนะ นี่ไก่ศิลาสวรรค์ ตัวอื่นก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะ การได้แสงสีเขาอาจจะโดนแสงที่เข้าในถุงอบนู่นตรงนู้น อาจจะไม่เท่ากัน หน้าไม้ก็เลยออกมาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้แยก เงินแสนไปได้กระถางหนึ่งนี่เหลืออีกกระถางหนึ่งนะคะวันนี้ก็ว่าจะแยกอีกเงินแสนนะ ต้นนี้น่าจะเป็นอนินวดีติดมาต้นหนึ่งอนินวดี นี่นี้ป้ายเป็นต้น เงินแสนเนาะ เมื่อวานก็แยกไปพอร์ตหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้แยกอีกทีหนึ่งเนี่ย ไม้ก็จะผ่าไว้ในนี้ใน ใต้ชั้นซึ่งมีแสงแดดลำไร แต่ละอันก็จะผ่าด้วยเพาะชำด้วยวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ ดูอัตราการงอก ของแต่ละตัว ว่ามีการงอกที่ดี ต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วเราก็เข้ามาในตู้ลงบอนกันนะคะเพราะว่าฝนตกเนาะ จะไม่ได้อยู่ข้างนอกนะคะ ข้างนอกน้ำฝนตกนะวันนี้น่าจะตกทั้งวันนะมันพายุเข้า นะก็มาพาดู ลูกไม้ที่ไม่ทราบชื่อนะคะเป็นบอนโบราณตัวหนึ่ง เป็นไม้ จำไม่ได้นะคะตัวนี้เป็นแยกหน่อหรือเปล่า คิดว่าน่าจะเป็นไม้แยกหน่อตอนแรกมันแยกได้มา2ต้นมีต้นนี้ แยกมาจากต้นแม่เขา แยกได้2ต้น นี่ค่ะ อันนี้จะเล็กกว่าหน่อยนึง อันนี้เป็นไม้โบราณนะคะโบราณอีกต้นหนึ่ง ใบเขาจะออกห่อ ห่อหน่อย นี่ มี2ต้นนะคะ ต้นเล็กนี่ให้150 บาทนะ ไม้ไม่รวมส่งมีหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้ อยู่ในกระถาง4 นิ้ว ดูรากก่อนมาดียังทะลุต้องทะลุมาได้นิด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 มาแล้วนิดนิด นะคะตัวนี้ น่าถ้าสนใจนะอันนี้แยกมาได้หน่อนึง กัดยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะต้นเล็กเขาเนี่ย สูงประมาณ15 เซน สูงประมาณ15 เซน นะ อันนี้ ก็250สูงประมาณ20 เซนนะคะตัวนี้ นะมาแล้วกัดสีมาแล้ว ดูหน้าไม้เขา เอาอะไรโกโก้อ๋อ มีลูกค้ามาหน้าร้าน เนี่ยค่ะดูแต่ละใบ นะ กล้องจะไม่ค่อยชัดนะ นี่นะคะ กัดสีสวยๆนะแปลกๆเป็นไม้แปลกๆไม่ทราบชื่อนะคะตัวนี้ เป็นบอนเก่า มี2ต้นนะคะ เฮาอะไรจะเหลือไม่กี่ต้นนะคะเมื่อกี้อันนี้ก็จะพามาดูอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นพี่เขานี่แหละนี่อันเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่ให้ดู นะ อาจจะค่อนข้างในร่มหน่อยมันอยู่ใต้ต้นไม้นี่นะคะอันนี้เลี้ยงในตู้นะคะนี่เลี้ยงในตู้ นี่เป็นใบประมาณนี้แหละ สวยดีอ่ะนี่อันเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ย แต่ตัวนี้มันขึ้นมา2ต้นในเขี้ยวเดียว นี่ขึ้นมา2ต้นในเขี้ยวเดียว ไม้มันแบบยังไงมันไม่ค่อยได้แสงนะคิดว่าตรงเนี้ย มันอยู่ใต้ต้น เชอรี่พอดี ต้นนี้หนึ่งต้นนี้แหละต้นหนึ่งแล้วก็มีแค่นี้แหละค่ะหมดละ ไซส์นี้หมดละมันต้องรอไอ้ตัวนี้โตแล้วค่อยผ่า แล้วก็ไม้จอมมันที่เป็นแยกหน่อจากต้นเมื่อกี้2ต้น อยู่ในถุงอบนะน่าจะอยู่ในถุงอบแต่นี้เป็นรุ่นพี่เขา ไซส์นี้เหลือแค่นี้ นะไซส์เนี่ยเหลือแค่นี้แล้วก็ ต้นแม่จอมเขา ฝนตกนะคะอันนี้ปล่อยๆแล้ว ก็มาเปิดตู้ ให้อากาศเขาถ่ายเทหน่อย นะเปิดตู้ในอันนี้อยู่หลังสวน อยู่หลังสวนนะคะอันนี้พญาขอมแดงยังไม่ได้ผ่าปกติเราเห็นแต่ขอมดำเนาะ ตัวนี้พญาขอมแดง ยังไม่ได้ผ่านะคะต้นนี้อายุยังไม่ได้ อายุเขายังไม่ได้ยังไม่ถึง ดูกระดูกใต้ใบเขาสวยดีอันนี้ขอมแดงนะคะขอมแดง นี่ขอมแดงขอมดำต้นนี้นะคะ ที่เทียบให้ดูนะอันนี้จะแยกลงกระถาง4 นิ้วนะคะอันนี้ต้นแม่เขานะคะอันนี้เป็นไม้จอมนี่ต้นแม่เขา ผ่าจากต้นนี้นะคะ เนี่ย เป็นบอนมีแข้งนะคะ เป็นบอนมีแข้ง ก็ได้ไม่กี่ชิ้น แบ่งให้ได้ไม่กี่ชิ้นเพราะว่า ก็จะเก็บไปตั้งแม่เหมือนกันเป็นบอนกาบมีแข้งเป็นบอนกาบหรือเปล่าเขาเรียกกาบหรือแข้ง ได้ไม่กี่ต้นประมาณ10มั้งผ่าชิ้นใหญ่อยู่ เป็นบอนลักษณะทรงสูงนะ ผ่าได้ ไม่ถึง2 เดือนดีประมาณเดือนกว่าๆเดือนครึ่ง เขาก็งอกแล้วประมาณเดือน นึงอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ใบใหม่เราจะเหลือจอมไว้แค่ใบเดียวใบนี้ จอมเขาอันนี้มันใบใหม่แทงหลอดออกมาแล้ว ก็อีกประมาณสัก2 เดือนก็น่าจะผ่าได้อีกรากดูรากเขา มีรากแล้วแป๊บเดียว โตไวอยู่ ไม้โตไวแต่เปลี่ยนดินบ่อยๆธาตุสารอาหารในดินมันก็หมดไป ประมาณ2 เดือนก็หมดแล้วเราก็ไม่ได้ ถ้าไม้มันใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจะใส่ช่วงเป็นเบบี้เล็กๆพวกออสโมโคสปุ๋ยละลายช้า3 เดือนประมาณนั้นแล้วก็ไม่ได้ใส่อีก ส่วนต้นนี้น่าจะเป็น ตับจังหวัดอุดรธานีนะคะตัวนี้ ตับจังหวัดของเราเองเราอยู่อุดรธานี อำเภอกุดจับนะคะอยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ใบใหม่ล่าสุดออกมานี่นะ นี่ ก็มีพอแบ่งอยู่นะตับจังหวัด แต่เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือไม่เยอะ ผ่าชุดหนึ่งก็ได้ไม่เยอะเพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่อยู่ นะคะถ้าเป็นไม้บางตัวนะบางตัวก็ รอบหลังมาพอเรารู้เราก็เริ่มผ่าเล็กแล้วรอบแรกมือหนักไปหน่อย มีดแรกมือหนักไปหน่อย ก็เลยได้จำนวนชิ้นไม่เยอะ ตัวนี้นะคะลูกของเขา ตับอุดรธานีตับจังหวัดนะหลอดใหม่มาแล้วนะคะ นี่นะคะนี่แม่เขาเนาะ นี่จะจอมเขานี่อันนี้ลูกเขานะคะ ตัวนี้ให้200นะคะให้200ไม่รวมส่งนะคะ เก็บกี่ต้นก็ได้เหมา50 บาท ดูตับจังหวัดอุดรไปแล้วก็มาดูตับพัทลุงนะคะอันนี้ตับจังหวัดนะคะ นี่ใบจอมมนๆส่วนมากตับจังหวัดมันก็จะเป็นออกกลมๆเนาะ ใบก้านใบแข็งตัวนี้ หลอดกำลังมานะคะ สูงประมาณ20 เซน ตับจังหวัดพัทลุงนะคะตัวนี้ ตอนโตกัดสีมาสวยนะชมพูอมม่วงๆนะคะตัวนี้ก็ให้200นะคะ200ตัวนี้ นี่ก็จะมาแยกออกนี่อุดรเหมือนกัน มันจับรวมๆกันนะตอนผ่าชิ้น ก็จะมีซับทวีคูณด้วยทับทวีคูณนี้เป็นไม้ต้นใหญ่เนาะ ไม้โตไม้ใบใหญ่มาก เลยอันนี้เพชรพญามังกร เพชรพญามังกรเหลือต้นเดียวนะคะ ไซส์นี้นะคะเหลือต้นหนึ่ง แบ่งให้อยู่ที่200เพชรพญามังกรหน้ากัดสีมาแล้ว สีเขาสวยเขากัดสีสวยตอนโตเขากัดสีสวย ไม้ต้องเลี้ยงดูไปเรื่อยๆ ตอนโตเขาก็สวยอีกแบบ นะคะ อันนี้เป็นอายเลสหรือเปล่าอายเลสนะคะตัวนี้อายเลสโตแล้วไม้ไซส์โตแล้ว มีแบ่งอยู่ กระถางเดียวหมดละกระถางหนึ่งหมดละต้องรอ ผ่าชิ้นใหม่อีกเหลือกระถางหนึ่งนะคะ ตัวนี้ อายเลสตัวนี้ ให้350รวมส่งนะคะตัวนี้350รวมส่ง ยังราคาเดิมอยู่นะ ผ่านไป2อาทิตย์แล้วราคายังราคาเดิมนะคะยังไม่เปลี่ยนราคา350อันนี้เป็นซับมณี ซับมณีเมื่อวานน่าจะลงคลิปให้แล้วแหละ ซับมณี นี่ ซับมณีให้ต้นละ100สวยอันนี้หวานเย็น หวานเย็น หวานเย็นนี่ให้200 บาท เป็นไม้สายหวานใครชอบสายหวานหวานก็เก็บได้นะคะ สายหวานหวาน ส่วนนี้เป็นบอนโบราณไม่ทราบชื่อนะ คะตัวนี้ให้150 บาท แม่เขาอยู่ไหนนี่ไงแม่เขาอยู่ใกล้นี่นี่แม่เขา เนาะ อะไรยอดใหม่มาแล้ว นะบอนโบราณไม่ทราบชื่อ โอ้ยวันนี้บรรยากาศดีดีนะมันน่านอนจริงเลย อากาศแบบ ขมุกขมัว เย็นเย็นอากาศสบายเย็นสบายไม่ร้อนมาก ตัวนี้ก็ มาเป็นเพื่อนไปไหนก็ไปด้วยตลอดแล้วก็จะนั่งพิงเรา กลัวเราหนี จากมั้ง มาดูอะไรอีก แยกไม้ไม่ออกอันนี้ดวงอัมพร ดวงอัมพรนี่ต้นละ100แต่ก็ป้ายเขาดวงอัมพรนะก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าแววดาวหรือเปล่า เป็นแววดาวเปล่าแต่ปักป้ายไว้ดวงอัมพรดวงอัมพรนี่ก็มีหน้าแปลกๆนะ ดวงอัมพรนะไม่ชัด นี่ให้ต้นละ100นะคะ เนี่ยมันป้าย ดวงอัมพรนะ นี่บอนกาบชมพูนะคะบอนกาบชมพู บอนกาบชมพู ตัวนี้ให้150 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูแม่เขากันเลยแม่เขาเหมือนกันตรงไหนอ่ะ นี่แม่เขานะคะ ประมาณนี้ผ่าจากต้นนี้แหละผ่าเอง นี่ สียังไงอ่ะสีบอกไม่ถูก เนี่ยประมาณนี้แหละ นานแล้วนะต้นนี้ผ่าน่าจะ3 รอบแล้วแหละต้นนี้นะ 2-3 รอบนี่แหละ ใบแปลกๆกระยิกกระยัก บอกไม่ถูก ดูลักษณะเขา อันนี้ลูกเขา เนี่ยให้150 บาท เนี่ยลูกเขา150 บาท สียังไม่กัดนะ นะ เนี่ยผ่าจากต้นนี้แหละไม่มีชื่อนะคะเป็นบอนโบราณ เราเก็บไม้ชอบเก็บไม้เก่าโบราณ ก็เลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร อันนี้ก็ไม่ทราบชื่อนะคะตีเป็นลูกไม้อันนี้ก็น่าแยกหน่ออยู่นะ คิดว่าน่าจะกัดสีไปมากกว่านี้อีก ไม่รู้ชื่ออะไรนะตีเป็นไม้ลูกไม้แล้วกันนะคะ มันป้ายมันเป็นลูกไม้ ไม่มีชื่อไม่มีชื่อ อันนี้ณเดชน์ณเดชน์ยังไม่กัดสีณเดชน์ณเดชน์ยาย่าอะไรพวกนี้กมลชนก อันนี้ตับดารา ตับดาราต้องหมุนหาแสงหน่อย ส่วนตัวนี้ก็บอนกาบเหมือนกันบอนกาบไม่ทราบชื่อนะคะตัวนี้ ถ่ายรูปยังไงดูสวยถึงจะให้ดูสวยนี่ นี่นะ เป็นบอนกาบนะมีกาบข้างหลังเขา นี่ สูงอะสูงเป็นฟุตเลยแหละ กัดสีมา หนัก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 สีเหมือนกับต้นนี้นะ สีเหมือนกับต้นนี้นะว่าไหมแต่ว่ามันคนละอย่างกันนะเพราะเราผ่าเอง สวยเลยกระดูกเขา ใบจะออกยาวๆ แต่ถ้ากัดใหม่ออกมาเรื่อยๆก็ น่าจะเปลี่ยนแหละหน้าเขาน่าจะเปลี่ยน อันนี้ยังไม่ได้ผ่านะคะ หน้าผ่าอยู่หน้าผ่า หน้าผ่าหรือยังไม่ผ่า รากยังไม่ดำรากเขายังไม่ค่อยดำเท่าไหร่ค่ะเก็บไว้ก่อนดีกว่ายังไม่ผ่า เราต้องดูว่าถ้ารากเขาดำเขาเปื่อยดำเป็นสีน้ำตาลนะเรานะสำหรับเรานะ เราว่าก็หัวเขา แก่ได้แล้วเราก็ จะผ่าเขา ก็ได้ถ้าหัวเล็กก็ผ่าได้จำนวนชิ้นน้อยอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย เมืองเลย อันนี้เมืองเลยมีหน่อขึ้นแล้วอ่ะ เมืองเลยมีหน่อขึ้นแล้ว เมืองเลยนะไม่รู้จังหวัดเลยหรือเมืองเลยอันเดียวกันหรือเปล่า อันนี้เมืองเลย ส่วนต้นนี้ราชบุรีใครอยู่จังหวัดราชบุรี ราชบุรีมันเป็น ชื่อเมืองแล้วหรือมี ตับจังหวัดด้วยไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่รับมามันมีสองแบบแต่ว่าชื่อราชบุรีเหมือนกันแต่หน้าไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะออกไปทาง มันจะ ทรงสูงกว่านี้หน่อย จำมันไม่ได้น่าจะ เอามาแล้วน่าจะเลี้ยงไม่รอด <laughs> เพราะว่ารับไม้มาแล้วเราไม่อยู่ กว่าจะได้มาปลูกนะตอนนั้นอะจำได้ว่า เราไม่อยู่รับไม้ไว้แล้ว เอามาทีมันก็สลดแล้วทีนี้เราก็ไปปลูกปรากฏว่ามันไม่ฟื้นอ่ะอีกต้นหนึ่งน่ะ จำได้อยู่ต้นนั้นอ่ะ เอ้า ลูกเชอรี่หล่น ตัวนี้พรพระล่วงจะว่าจะผ่าอีกรอบอยู่ พรพระล่วงสวย เป็นไม้ในกลุ่มไม้ดำเนาะพรพระล่วงนะ สวยนะพรพระล่วงดูเลย พวกใบเข้มๆดำๆอย่างเงี้ย ยิ่งโตยิ่งสวย สวยนะพรพระล่วงนะคะต้นนี้ ขายไปชุดแล้วแหละเหลือแต่ไซส์ตั้งแม่หมดแล้ว พรพระล่วงพวกนี้สวยนะไม้กลุ่มนี้ น่าหาเก็บนะคะตอนนี้พอจะหาเก็บซื้อได้เพราะว่าราคามันลงมาก ต่างจากตอนนั้นน่ะที่เราได้มาน่ะต้นเล็กๆราคาก็หลักพันนะ ตอนนั้นน่ะ ราคาตอนนี้จับต้องได้ นะคะสวยอยู่ มหาดไทย อะไรอันนี้เมียหลวง เมียหลวงก็มีต้นเล็กอยู่นะ อันนี้ก็ มีอยู่3ต้นหน้าแยกอีกอยู่ แต่ว่าเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงเป็นทรงกอก็สวยใบใหม่ออกมาจะเริ่มแดงๆแล้ว อันนี้เมียหลวงนะคะ เมียหลวงที่จริงน่าจะเป็น ไม้ทรงพุ่มนะไม้ทรงพุ่ม ดูก้านมันไม่เหมือนกับไม่ค่อยได้แดดนะ ไม้ไม่ค่อยได้แดดมันก็จะอัว ก้านมันจะไม่ค่อยแข็งแล้วมันก็จะออกยืดๆนะ เก็บพรพระร่วงก่อน มันกำลังงามถ้าไม้งามๆนี่ก็ยังไม่ค่อยอยากผ่าเขาเท่าไหร่เก็บไว้ดูไปก่อน มันก็ยังมีพอมีไซส์แต่ว่ามีแต่ไซส์ตั้งแม่นะคะ ไซส์ตั้งแม่ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้สีหน้าเด็ด อันนี้สีหน้าเด็ดหน้าเด็ดต้นนี้ต้นนี้หน้าเด็ด ต้นนี้หน้าเด็ดแล้วต้นนั้นอะไรเดี๋ยวไปดูก่อนโอ้ยต้นนี้เราบอกชื่อผิด มันชื่อปีมะลง ไม่ใช่หน้าเด็ดสับกัน ปีมะลงยังไม่กัดสีนะตัวนี้ยังไม่กัดสีเท่าไหร่ ถ้าได้แดดแสงจะจัดนะกัดสีมาสวยเราเคยเห็นตัวอย่าง เขามีสะพานด้วย ต้นนี้ต่างหากที่ชื่อว่าหน้าเดชนี่ หน้าเดชนี่นะคะหน้าเดช โอ้ย นี่ไงสาวเมืองสิงห์อีกต้นหนึ่งที่เราว่าเมื่อวานมันหน้ามันไม่เหมือนกัน เราถึงว่าทำไมมัน รับไม้มาแต่ละที่ไม่เหมือนกันอันนี้สาวเมืองสิงห์อีกต้นนะนี่ สาวเมืองสิงห์ อันนี้ใบใหม่อันนี้ใบใหม่กำลังออกมาอีกนะสาวเมืองสิงห์ตัวเนี้ย ก็สวยดีอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย หาดูชื่ออ่านชื่อทักชื่อเขาเราจะได้จำชื่อได้ไกรทองประเสริฐ ไม่งั้นเราก็จะจำชื่อเขาไม่ได้ บอนป้ายนะคะไกรทองประเสริฐ อันนี้ก็สวยลูกไม้ หน้าแบบป้ายๆเปิดๆเลอะเทอะเทอะเทอะเลอะเทอะสวยอยู่ นี่ศิลาหุ้มทองหน้าแดง มีอยู่ ตกลงวันนี้แบ่งอะไรเนี่ย <laughs> แบ่งอะไรมาพามาดูเนาะ พามาดูฝนมัน ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ปิดตู้ก่อนเดี๋ยวถ้าเปิดตู้ไว้ลืมเผลอแล้ว ฝนตกลงมาแล้วน้ำ ขังท่วมเน่าเลยนะ เปื่อยเลยนะอันนี้เดือนพฤษภา เดือนพฤษภา โอ้บอนใบขาวสะดือเขียวนะ เดือนพฤษภานะคะ ต้นนี้สำเภานาคนะคะต้นนี้สำเภานาค อยู่ในกระถาง6 นิ้ว สำเภานาค ต้นนี้ใหญ่แล้วนะ ใหญ่ละ สำเภานาค ตัวนี้250นะคะสำเภานาค สำเภาทองผ่าเมื่อวานสำเภาเงินก็ผ่าเมื่อวาน อันนี้สำเภานาคเมื่อวานไม่ได้ผ่าเพราะว่ายัง พอมีต้นเล็กแบ่งอยู่แต่อาจจะผ่าไว้อะเพราะว่า จำนวนถ้าเหลือน้อยนะไม้โบราณเราก็พยายามเก็บสะสมไว้อะ มันดูแบบอมตะดีนะไม้โบราณอะ ต้นนี้ลูกราชา ลูกราชาวดี ลูกนะคะได้มาในนามลูกราชาวดี แต่เขาก็สวย ต้นนี้สวย ลลิตา ใบเขาเปื่อยเนาะใบเปื่อย เป็นนะมันร้อนนะ อากาศมันร้อนด้วยนี่ลลิตา สวยไหมลลิตาก็สวย ลลิตา ดูดิกระดูกขาวใบชมพูแดงแดง แดงแดงชมพู หูเขา สวยเลยอะ ฝนตกตลอดเลยนะตกไม่หยุดเลยทั้งกลางวันกลางคืนเมื่อคืนนี้ก็ตก ดีน้ำขังยังไม่ได้ท่วมดูดิเนี่ย ตามทางเดิน จะเข้าตู้ยังไม่เข้าเพราะทางในตู้เราก็มีกระบะวางให้อยู่ ขอปิดก่อนเดี๋ยวฝนจะเข้าไปแล้ว น้ำมันจะเน่าเน่าเน่าบอนเราจะเน่าปิดก่อน แล้วเราก็มาเปิดถุงได้อีก2ต้นนะคะ ชื่อว่า อ้าวคาบอะไรมาอีก อันนี้ชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะตัวนี้เรียกทรัพย์ นะเราเด็ดใบเขาทิ้งแล้วหลอดใหม่กำลังมาเรียกทรัพย์ นะคะต้นนี้ให้200นะคะเรียกทรัพย์ เป็นในกระถาง4 นิ้ว อีกต้นหนึ่ง ก็ให้เท่ากันมันออกมาพร้อมกัน นะเรียกทรัพย์นะคะมี2ต้นตัวนี้จะมีใบช้ำหรือเปล่าตรงนี้นิดนึงหรือยังไงมันเป็นอะไร ดูหน่อยสิ ตรงนี้มีช้ำนิดนึงช้ำน้ำเนี่ยเก็บก่อนแล้วกันต้นนี้ แต่อันนี้ไม่เป็นไรเขาเป็นสีของเขาอย่างนี้เอง มีต้นเนี้ยช้ำตรงเนี้ยเนี่ยนิดนึงเนี่ย นะเอาออกจากถุงอบก่อนเอาไปพักไม้ก่อน เรียกทรัพย์นะมี2ต้นเดี๋ยวพาไปดูแม่เขา อันนี้เรียกทรัพย์ต้องอบอ่ะตอนที่ได้มาก็ประมาณนี้แหละ ต้นไซส์นี้แหละที่ได้มา ตอนนั้นพีคสุดสุด1,300จำชื่อเจ้าของที่เอฟกับเขามาได้ด้วยต้นนี้ น่าจะเป็นต้นนี้นะนี่เรียกทรัพย์ตัวนี้แม่เขานะคะ นี่แม่เขาเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ สีมันอยู่ในถุงอบเพิ่งเอาออกจากถุงนะ ตอนที่ได้มากับเขามันจะออกสีแดงๆประมาณนี้แหละ แดงแล้วก็ใบกลมมนแล้วก็มีจุด ตรงเนี้ยมันขึ้นเยอะเนี่ย ตัวนี้เป็นไม้จอมนะตัวนี้เป็นไม้จอม เรียกทรัพย์ หลอดใหม่มาแล้ว รากก็มาแล้วนี่รากเขาเดินแล้ว ไม้จอม โอเคอันนี้แม่เขานะคะเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ นี่นะคะวันนี้ที่จะย้ายวันนี้ เทพอมรินทร์ เงินแสน อันนี้ไก่ศิลาสวรรค์ อันนี้อนิลวดีอันนี้พนารายณ์อันนี้พยัคฆ์เมฆา ตัวนี้ ไม่แน่ใจพรหมณีหรือว่า พรหมณีหรือพรามณีบอนพลอยมณีบอนสีนี่แหละ นี่ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่สวยนะบอนมีแข้ง จะย้ายวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้รัศมีไปก่อน ทำงานในร่มอะวันนี้ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะรัศมี Green Garden ค่ะ มาทุกวัน แต่ว่าไม่เลือกเวลาเอาที่สะดวก บางทีก็ติดธุระอย่างอื่นโอเคนะคะ สำหรับวันนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ